เนิ่นนาน ชาวเมืองหนองหานหลวง มีการเปลี่ยนแปลงตามยุคสมัยเรื่อยมา จนเป็นเมืองสกลนคร ชาวเมืองต่างเคารพศรัทธา ในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างยิ่ง และจัดการปราสาทผึ้งเป็นพุทธบูชา ในช่วงออกพรรษา พร้อมเสพงานด้วยมหรสพต่างๆดังอดีตบรรพกาลสืบเนื่องมา จนถึงปัจจุบัน ด้วยเหตุนี้ สกลนครจึงได้ชื่อว่า เป็นเมืองแห่งธรรมะโดยแท้จริง
นับแต่เข้าสืบเก่าต่อมาถวยบูซาถาดโฮมซุ่มเจ้า ย่อขันวายผาสาทเพิงเพียนแต่ง ขบงั้นฟอนแต่นั่นสืบมา สกลนครตั้งต่อศีลพุทธศาสตร์ พื้นแผ่นบานจึงแจ้งหุ่งเฮืองแท้แล้วพี่น้องเอ่ย
มาเด้อพี่น้อง มาลิ่นบุญกินทานถวายผาสาทเพิ่งนำกันเด้อพี่น้อง
เอาเด้อพี่น้อง บัดนี้มาพร้อมหน้าพร้อมตากันแล้วเฮามากล่าวคำบูชาพระธาตุเชิงชุมถวายผาสาทเพิงออกพรรษานำกันเด้อพี่น้องว่าตามเด้อ
เอาตั้งจิตอธิษฐาน
มหาวาปี
มหาวาปี
ปุเร
ปุรี
สุวรรณะ
สุวรรณะ
พิงคาระ
ทิงคาระ
ราเชนะ
ลาเชนะ
สาปิตัง
สาปิต
จัตุพุทธา
ง จัตตุพุทธา
ปาทะวะลัญจัง
สัทธวะละตัง
ศิรสา
สิราสา
นะมามิ
นะมามิสา
สาธุ
ธุ สาธุเด้อองค์พระธาตุเชิงชุมเอ้ยมื้อนี้ลูกหลานได้มากราบมาไหว้แล้วความเจ็บอย่าสู่ได้ความไข้อย่าสู่มีเด้อ
สาธุสุเป็นสุคำเพิ่นเว้าทุกประการเด้อ
ให้อยู่ดีมีแหงได้บาทนี้
ป้าจุมเจ้าเห็นอยู่บ่ลำมวยโบราณนี่โคตรกระดอเนาะเฮ้ย
ขักแท้แท้สมเป็นหมู่บ้านแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง
แม่น
นี่ละเขาว่าเมืองสกลบ้านเฮาระเบิด
คักแท้แท้สะอ่อนเด้พี่น้องเอ้ยนี่
ขักแท้แท้ เออเออเออ
พี่น้องเอ้ยที่เห็นอยู่นี่เป็นการลำมวยโบราณ
เออ เออ
ของชาวจังหวัดสกลนครเด้อ
คักแท้ได้เนาะ
ปีหนึ่งมีเทื่อเดียวได้พี่น้องเอ้ยบุญพระธาตุเพิ่งนี่
ออกพรรษาเท่านั้นเนาะ
แม่นความเจ้าระเบิด
คักแท้แท้
เอาบานนี้เบิ่งแล้วเฮามาลุกฟ้อนน้ำเดียวได้บานนี้
เอามาลุกมา
เอา สมเจ้าพร้อมแล้วบ่ลุกได้ลุกลุกลุก
มามา
พร้อมแล้ว
มามาพอน้ำกันได้บาทนี่
อ้าวลุก
เฮ้เฮ้เฮ้
มาเด้อมาตุมมาโฮมเดียวเด้อ
จุมเจ้าเอ้ย ฟ้อนแล้วอย่าเหยียบตีนกันเด้อ
เหยียบก็ให้อภัยกันไหน
ไทยเฮาเมืองพุทธได้เนาะแม่นละเบอ
ดินแดนสามธรรมไหนเพิ่นว่ามีธรรมอย่างแน่เฮ้ย
ทำแลกะธรรมศาสตร์ในบ้านเฮา
ครับ ธรรมที่สองธรรมะ
ธรรมที่สามนี่
นั่นก็คือวัฒนธรรม
โอ้ย
เบิ่งดูหะ
นั่น
วัฒนธรรมมวยโบราณยังเจินเทินโตเบิ่งทำแม่
สะอ่อนเด้พี่น้องเอ้ย
เฮ้ย
นางฟ้อนนางลำก็มีแต่ผู้งามงามเอาโลด
ขักแค่ไหนเบิ่งดูหะเขาสู้กันในบาทนี่
โตเสียทางไหนเฮ้ย
เอาเขาเสียทางซ้ายไหน
เฮาเสียทางขวาเอ้าโอ้
เอ้ย
ยห่ามึงเอ้ย
เกือบบ่ทันกันฆ่าแต่เว้า
ม่วนกระดอก
เฮ้ยเฮ้ย
เอาไหมเอาไหมเอาไหมเอ้ย
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยไปเอ้ย
เอาไหมเอาไหม
เอา เอ้
พ่อบ่บาด
คักแท้ๆบ้านเมืองเอ้ย
มาเอาอีกรอบหนึงไป
เออเออ เออเออ
ม่วนกระดอ
ม่วนเลยเนาะ
โอ้ยนี่แหละให้อภัยกันได้เลยเฮา
เออหูแพ้หูสนะ
แม่
หูอภัยไหน
เออ สุขอยู่ในเมืองฟ้ามีแต่แดดกับฝนละเบ้อพี่น้องสุขอยู่ในเมืองสกลเล่นบุญผาสาทเพิ่งม่วนขนาดพี่น้องเอ้ย
เออ เออ มวยโบราณผ่านแล้วฮะตัวว่าข้าเจ้าสิเหตุพี่สังอันนี้
เข้าเอิ้นพี่สั่งนอเข้าเอิ้นลำง้าวเด้อ
โอ้ลำง้าวเฮ้ย
เออลำง้าววัดใดเฮ้ย ลำง้าววัดใดก็คือ โอ้ ลำง้าววัดโพไซเนาะเฮ้ย เกือบลืมแล้วพี่น้องเอ้ย
เออ
เว้านัวหัวม่วนละเบ้อเว้าตามเซิงเว้าตามเซิง
เออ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 
ปาดเราง้าวกับมีแต่ผู้หล่อๆเฮ้ย
แม่กูจองฟังขวา
เอาจอกทางซ้ายนะ
เฮ้ย กันว่าข้าเจ้าลำแปลกๆไหน
มันเป็นพี่สัง
มันเป็นตะยานเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่ละเบ้อคุ้มวัดต่างๆมาห่วมบุญกินทานถวายผาสาทเพิ่งน้ำเดียวนะเบ้อพี่น้องในเมืองสกลเฮาเอ้ย วัดพี่สังก็ฮือจื้อบ่ได้แล้ว
วัดโพไซเฮ้ย
วัดโพไซบ่
เออ
โอ้ยนี่ล่ะเขาเอิ้นว่าวัดโพไซลำง้าวละเบ้อพี่น้องเอ้ย แต่แม่นม้วนเอาเฮ้ย แต่แม่นม้วนหลายเด้อพี่น้องบุญแห่ปราสาทพึ่งบ้านเฮานี่ปีนึงมีเทื่อเดียวได้
โอ้ขักแท้ๆโอ้ยโอ้ยตบมือให้ข้าเจ้าเลยกว่า
พันว่าม้วนกับบกมือได้เฮ้ย
นี่ละบ้านเมืองเฮาเนาะเฮ้ยเนาะ
แม่น
ศิลปะบ้านเฮางามขนาด
เมืองสกลละเบือเพิ่นว่า เออ
สะอ่อนเพิ่นเด้เนาะบาดนี้
เอาก่อนสิลงกะเฮามากราบขอบุญบารมีองค์พระธาตุนำกุ้มนำเหลี่ยมเด้อเอาพร้อมแล้วลูกหลาน
เอาพร้อมแล้วบาดนี้ เอาตั้งจิตตั้งใจแล้วก็กร
พากันกร
ตั้งใจตั้งใจ
าบบาดนี้
าบ เอากราบ
สาธุเด้อ
สาธุเด้
สาธ
ให้มีแต่ความ
อให้ผู้ขา
ุ
สุขความเจริญเจ็บอย่าได้ไข้อย่ามีเด้
สา
อบาดนี้
ลูกปกปักรักษาลูกหลานเด้
มีแต่ม้วนแต่ซื่นเด้อพี่น้องชาวเมืองสกลของเฮาก็ดีเด้
อ
ถึกรางวัลที่หนึ่งนะแม่
อ สาธ
สา ธุ
ุ